การทำงานร่วมกัน ที่เรียกว่าเป็น Real Magic กับโคคา-โคล่า คว้าหนุ่มวินครับ ร่วมครอบครัว โค้ก ในภูมิภาคอาเซียนสำหรับแคมเปญสูตรสำเร็จมื้อพิเศษในเอเชียครับสำหรับแคมเปญการตลาดชุดใหม่ไฮไลท์ความมหัศจรรย์ของการรับประทานอาหารร่วมกัน พร้อมร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจครับ จากผู้คนใช้เวลาในมื้ออาหารด้วยกันอย่างมีความหมายมากขึ้น เตรียมพบกับความสนุกครับกับโคคา-โคล่า ได้เลยในกลุ่มธุรกิจโคคา-โคล่าครับ อันประกอบไปด้วยบริษัทไทยน้ำทิพย์และมหาทิพย์ครับ ได้จัดกิจกรรมครอบครัวโคคา-โคล่า ได้ภูมิภาคเอเชีย อาเซียน เพื่อร่วมนำเสนอแคมเปญการตลาดชุดล่าสุดนะครับมีชื่อว่าสูตรสำเร็จมื้อพิเศษ ได้คว้าหนุ่มวินเมธวิน มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ให้กับความมหัศจรรย์อาหารมื้อที่ทุกคนรับประทานร่วมกันสำหรับแคมเปญนี้ซึ่งมีหนุ่มวินเมธวินนะครับ มาร่วมแคมเปญในระดับอาเซียน ก็เลยได้รสดื่มรสชาติอร่อย พร้อมช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันกับเพื่อนหรือครอบครัวนะครับ โดยผ่านประสบการณ์การรับประทานอาหารอยู่ร่วมกันสำหรับหนุ่มวิน หลายๆคนหลายๆครั้งที่คิดถึง ที่อยู่กับทั้งคนในครอบครัวหรือเพื่อนๆนะครับ ในเวลาที่น่าจดจำมากที่สุดรวมกัน โดยในโคคา-โคล่านี้ได้หนุ่มวินเมธวินมา ก็เพื่อที่จะให้มีชีวิตชีวากับพรีเซนเตอร์ ambassador ของโคคา-โคล่า เพื่อเผยเมนูสุดมหัศจรรย์นะครับ และผู้คนในวงกว้างได้รับรู้ผ่านกิจกรรมที่หนุ่มวินเข้ามามีส่วนร่วมครับทั้งในภาพยนตร์และออนไลน์ ไม่ว่าหลากหลายกิจกรรมทางโซเชียลมีเดีย ตลอดจนกิจกรรมต่างๆนานามากมายนะครับในช่องทางการสื่อสาร สำหรับ Real Magic เนี้ย สำหรับโคคา-โคล่า ลุงวินได้ การันตีว่า โคคา-โคล่า ดูทุกอย่างว่ามีความซ่า ความอร่อย และสดชื่นในยามที่ เราอยากจะทาน อยากจะดื่ม โคคา-โคล่ามันซ่าจริงๆครับผม มันซ่ามากเลย ทุกรสชาติโคคา-โคล่ามีความหมายมากที่สุด และสุดท้าย นี้ จาก brand ambassador วิน-เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร หนึ่งใน brand ambassador โคคา-โคล่า ผมขอ การันตีเลยว่า ความซ่าความฮอตความดัง ไม่แพ้เป็นรองใครแน่นอน และเป็นที่หนึ่ง ดวงใจของเรา ขอบคุณครับ